กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับผมอีกแล้วสายัณห์พาม่วนครับผมมื้อนี้บ่ได้พามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ แต่สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยสุเทพครับผม และที่เห็นอยู่นี่ก็คือบรรยากาศของร้านขายของฝากของต้อนซึ่งก็มีอยู่หลายหลากมากอย่าง นี่ครับมีหมวกมีกระเป๋า นี่ครับชุดเสื้อผ้า ผ้านุ่งผ้าถุง นี่ครับเดินเลาะมาสักพักก็มาถึงนี่ครับป้ายบอกทางขึ้นวัดครับผม แล้วเราก็เดินตามทางนี้แหละครับไป โอ้ my god พระเจ้าจอร์จแม่ค้าน่ารักจังเลย ออกจากแม่ค้าน่ารักมากเฮาก็มาพ้อนี่ครับ โอ้ร้านขายกล้องแขนสร้อยคอเครื่องเงินเครื่องสแตนเลสต่างๆ มากมายเยอะแยะครับผม
อุ้ยพี่มีกระเป๋าด้วยอะ สวยๆทั้งนั้นเลย หนูอยากได้ หนูอยากได้ หนูอยากได้
โอ้ย เจ้าจะไปใส่หมากไว้เคี้ยวติ
นี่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 พี่กระเป๋า15 บาท
เปิ้นขายอย่างของเพิ่นวะกระเป๋า15 บาท แต่ว่าเลข700หนึ่ง
เอามันไหมคะ เอามันไหมพี่ เอามันไหมคะพี่
บางวันก็มันบางวันก็ไม่มันนะครับ <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกครับ ไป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 เร็วๆยันถือค้อนแม่ค้า <laughs> อ้าวแล้วเป็นผู้ใดล่ะมาถอดเกิบทิ่มไว้นี่บัดนี้บ่มีของผู้ใดค่อยเอาเด้นี่ นี่ครับของมงคลวัตถุมงคลต่างๆ มีเยอะแยะมากมาย หากสนใจก็ติดต่อขอบูชากลับบ้านกันได้เลยนะครับ เสะนี่แม่หมาไว้โอ้ยจังไดก็มานอนขวางทางคนอยู่นี่ เดินมาจนเมื่อยแอแล้วได้สักพักหนึ่งก็มาถึงทางขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับไม่ใช่ทางขึ้นดอยนะครับ แต่เป็นทางขึ้นไปขึ้นโอ้ยคือมีแต่ขึ้นกับขึ้นแต่โซไปขึ้นกระเช้าไปขึ้นลิฟต์ไปขึ้นรถล่างโอ้ยจักว่ามันเอื่นว่าจังใดบุเพิ่นเอื่นจังใดบุก่อนที่ไปขึ้นก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนครับ นี่ได้แล้วครับบัตรผม ได้บัตรแล้วก็ย่างตามลูกศรไปเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ วันนี้มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ อ้ายเจ้าเบิ่งอีหยังอ่ะข่อยเบิ่งนำแหน่ รถเรากำลังออกจากสถานีโอ้ยบ่แม่นรถกระเช้าบ่หรือว่าลิฟต์โอ้ยังกระสร้างเถาะเอินบ่ถึก นั่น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 กำลังวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆช้าๆค่อยๆไปครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาถึงแล้วนะครับ นี่กำลังจะออก นี่นะครับ คนที่จะลงไปก็กำลังรอต่อแถวกันลงอยู่นะครับ แล้วก็ขึ้นบันไดอีกครับนี่ขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องครับ และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ และที่เห็นอยู่นั่นครับผมท่านผู้ชม นั่นก็คือพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของชาวเชียงใหม่และของชาวไทยทั่วทั้งประเทศนะครับ ตัวองค์พระเจดีย์เป็นสีทองเหลืองอร่ามดุจดังทองคำแท้100%เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม และภาพบรรยากาศที่เราไปในวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส มีเมฆขาวไหลผ่าน ถ่ายภาพออกมานี่สวยงามจริงๆเลยครับท่านผู้ชม เป็นที่น่าดีใจ ปลื้มใจ และเป็นมงคลแก่ชีวิต หากได้มาสักการะบูชากราบไหว้กันสักครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นมงคลชีวิตให้กับตัวเราเองมากๆเลยครับ อย่าลืมหาเวลาพาครอบครัว พ่อแม่ พี่น้อง มากราบไหว้สักการะบูชากันสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับทุกท่าน ก่อนจบคลิปในวันนี้ผมก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้จงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองภัยให้กับทุกๆท่านที่ดูคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะครับ